สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ ช่างแมนรัตนบุรีนะครับผม วันนี้ก็มีโน้ตบุ๊กนะครับ มือสองนะครับ มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นของ Compaq นะครับ เป็น เอช พี นะครับผม เดี๋ยวขอเปิดฝานะครับ ฝามันแน่นนะครับ สักครู่นะครับ นะครับผม สภาพการใช้งานทั่วไปก็ ปกตินะครับ เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เก็บไฟอยู่นะครับ ใช้ได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีกระเป๋า นะครับ มีกระเป๋ามีเมาส์ นะครับ แถมให้นะครับผม รอสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็น Windows สิบ Pro นะครับ เป็น Windows สิบ Pro ภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เอกสารนะครับ ใช้งานด้านเอกสารนะครับ ฟังเพลง ดูหนังฟังเพลงนะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตนะครับ ดู YouTube นะครับ หรือต่างๆนะครับผม มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ครับ ตัวนี้เป็น Windows สิบ Pro นะครับผม เดี๋ยวให้ดู ซี พี ยู นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู นะครับ Pentium Dual นะครับผม ซี พี ยู ที สามสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น ซี พี ยู ที่ มักจะอยู่ในพวก Acer นะครับผม ความเร็วนะครับของตัว ซี พี ยู นะครับ อยู่ที่ สองจุด ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรมตัวนี้นะครับ มาที่ สี่ กิก นะครับผม อยู่ที่ สี่ กิก นะครับ ระบบปฏิบัติการตัวนี้เป็น หกสิบสี่ บิต นะครับ หกสิบสี่ บิต นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ยังใช้งานได้นะครับผม เก็บไฟประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราด้วยนะครับผม นะครับ ก็ นะครับ มี ใช้งานบลูทูธได้นะครับเครื่องนี้มีบลูทูธนะครับบลูทูธเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เป็นบลูทูธต่างๆได้นะครับผม นะครับเข้าใช้งานคาราโอเกะ นะครับดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะครับผม อยากจะใช้ฟังก์ชันอะไรก็นะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาใช้กันนะครับ Windows Microsoft Office นะครับก็ มีนะครับผม มีกล้องหน้านะครับกล้องด้านหน้าก็ใช้งานได้นะครับ ตัวเครื่องก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมหลีหน้าจอลงนะครับเพราะว่าการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ มันจะไปหลีหน้าจอลงนะครับ นะครับผม นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เสียบสายชาร์จนะครับก็คือใช้งานได้เลยนะครับผม เล่นคาราโอเกะนะครับหรือใช้นะครับให้ลูกให้หลานเรียนออนไลน์ได้สบายนะครับมีกล้องด้านหน้านะครับผม ลงโปรแกรม ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆมาใช้งานได้นะครับตัวนี้ติดตั้งคาราโอเกะอัปเดตล่าสุดไว้ให้นะครับผม ติดตั้งโปรแกรมคาราโอเกะอัปเดตล่าสุดไว้ให้แล้วนะครับอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับผม ส่วนฟังก์ชันการอื่นๆทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ หรือเป็น อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับผม ปิดเครื่องนะครับ ก็จะให้ดู ภายนอกนะครับของตัวเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนะครับปิดเครื่องก็ไวนะครับผม นะครับปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ ให้ดูที่ฝานะครับ ตรงนี้ก็จะมีรอยลายนิ้วมือธรรมดานะครับก็นะครับเช็ดออกก็หายแล้วนะครับ อ่าเราให้ดูด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังตัวเครื่อง อ่ะก็ถือว่าสภาพดีนะครับไม่แตกไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ลูกยางรองนะครับยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ อยู่ครบนะครับ ด้านหลังก็ยังสวยนะครับบานพับนะครับไม่มีหักนะครับไม่มีตรงไหนหักนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับ มีช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับมานะครับ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม มี วี จี เอ นะครับจอนอกนะครับ ตัวนี้มีจอ on board กับเป็นการ์ดจอแยกนะครับผม การ์ดจอแยกก็จะเป็นของ Intel นะครับ ด้านนี้ก็จะมี ยู เอส บี นะครับผม สองช่องนะครับ การใช้งานทั่วไปก็ปกตินะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามนะครับ ในราคาเบาๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้นะครับพร้อมข้อมูลการติดต่อนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ